เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันทิศนาชินวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองพรรคก้าวไกลค่ะขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีสองห้าหกเจ็ดในส่วนงบประมาณของสำนักงานยุติธรรมค่ะขออนุญาตสไลด์ขึ้นค่ะ ค่ะ โดยประเด็นที่ดิฉันมีความเห็นต้องการให้ปรับลดงบประมาณนะคะคือแผนงานพื้นฐานด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐซึ่งเป็นงบงบเงินอุดหนุนทั้งหมดจำนวนกว่า หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะโดยแยกเป็นงบประมาณสำคัญคือในส่วนของค่าครุภัณฑ์และสถานที่ดำเนินงานทั่วไปและส่วนของการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิพากษาข้าราชการศาลเช่นรถประจำตำแหน่งและบ้านพักค่ะทั้งนี้อย่างที่ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกในรัฐสภาแห่งนี้ทราบผู้พิพากษาตุลาการเป็นหนึ่งในอาชีพที่ถือว่าได้รับการยกย่องและให้เกียรติมากที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศไทยถึงซึ่งถึงแม้ว่าความเป็นจริงแล้วในความคิดของดิฉันนะคะทุกอาชีพนะคะควรได้รับการยกย่องอย่างเท่าเทียมกันแต่กระนั้นเองสิ่งที่ตามมาจากการให้เกียรติและยกย่องคือค่าตอบแทนและเงินเดือนของข้าราชการผู้พิพากษาซึ่งถือว่าสูงและก้าวหน้าได้รวดเร็วกว่าสายงานข้าราชการอื่นๆเหตุผลของการที่มีค่าตอบแทนสูงเช่นนี้บางท่านก็ให้เหตุผลว่าเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้พิพากษาทุจริตไม่ให้ถูกจูงใจจากการจ่ายสินบนซึ่งจะทำให้ประเทศเกิดความเสื่อมเสียต่อความยุติธรรมบางท่านก็ว่าเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิพากษาให้มีกำลังใจกำลังกายอย่างเต็มที่ในการปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดค่ะท่านประธานปฏิเสธไม่ได้ว่างบประมาณเงินเดือนของผู้พิพากษาที่ได้รับนั้นแม้จะต้องได้รับภาระจากการวนเวียนย้ายที่หนแห่งก็ยังคงเหลือเฟือและเพียงพอต่อการใช้จ่ายในการเดินทางมาประกอบอาชีพของตนรวมถึงค่าใช้จ่ายเพื่อที่อยู่อาศัยโดยไม่จำเป็นต้องมาเบียดเบียนภาษีหรืองบประมาณของประชาชนในส่วนอื่นเพิ่มเติมเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ขาดแคลนในอีกหลายภาคส่วนดิฉันขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่างบประมาณเหล่านี้ของศาลสามารถปรับลดได้และไม่กระทบต่อ ผู้พิพากษาและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นได้มากกว่านี้ค่ะท่านประธานขออนุญาตสไลด์ที่สองค่ะ ดิฉันขออนุญาตอภิปรายลงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นเพื่อให้เห็นภาพรวมอย่างชัดเจนต่องบประมาณที่ควรปรับลดค่ะในส่วนแรกคืองบประมาณจัดหารถยนต์ประจำตำแหน่งข้าราชการตุลาการซึ่งมีการขอจัดสรรมากว่าจำนวนกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านบาทโดยเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปในส่วนรายการผูกพันในประเด็นนี้ดิฉันมีความคิดเห็นว่าค่ารถประจำตำแหน่งตุลาการซึ่งเอาเข้าจริงก็รวมถึงทุกตำแหน่งของข้าราชการในประเทศไทยอย่างที่ดิฉันได้อภิปรายนำเรียนไปข้างต้นบุคลากรเหล่านี้ควรได้รับค่าได้รับค่าตอบแทนที่สูงมากพอแล้วที่จะใช้ค่าใช้จ่ายในส่วนของรถยนต์ส่วนตัวโดยการที่ควักกระเป๋าเองได้อย่างสบายค่ะจากงบประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านหากเราตีค่าเช่ารถยนต์ลำดับ ระดับ D segment ชั้นชั้นต้นในตลาดเช่ารถยนต์ก็อาจจะถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนหรือ สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีนี่ก็ถือว่าแพงกว่าราคาโดยปกติแล้วจากงบดังกล่าวและถ้าถัวเฉลี่ยหารออกมาก็จะมีการเช่ารถได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองคันซึ่งเป็นตัวเลขที่มากทีเดียวเมื่อต้องหารถยนต์ส่วนตัวให้ผู้พิพากษาจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคนใช้งานค่ะโดยไม่เสียสตังค์สักบาทของตนเองค่ะสิ่งเหล่านี้ยิ่งดูไม่จำเป็นมากยิ่งขึ้นหากท่านประธานและเพื่อนสมาชิกได้พิจารณาถึงสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยของประเทศไทยมีประชาชนจำนวนมากที่กำลังประสบปัญหาข้าวยากหมากแพงรายได้ของประชาชนไม่เพียงพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในสภาวะเช่นนี้เมื่อประชาชนลำบากดิฉันก็เห็นว่าพวกเราในฐานะข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งได้รับค่าตอบแทนที่เป็นเงินภาษีของประชาชนก็สมควรที่จะต้องลำบากไปพร้อมกับประชาชนและเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาไม่ใช่เป็นคนรีดเงินจากพวกเขามาใช้กับวัตถุเพื่อที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายค่ะที่สำคัญเมื่อพิจารณาถึงบทบาทการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาที่ส่วนใหญ่ใหญ่ปฏิบัติหน้าที่ประจำภายในอาคารสำนักงานก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเดินออกนอกเส้นทางถี่หรือบ่อยขนาดนั้นค่ะเมื่อเป็นเส้นทางประจำแล้วดิฉันเชื่อว่าต่อให้ท่านผู้พิพากษาก็สามารถใช้บริการขนส่งสาธารณะเหมือนกับพี่น้องประชาชนทั่วไปได้เช่นเดียวกันค่ะเหมือนกับที่พวกเราทุกคนในพรรคก้าวไกลก็ยังใช้ขนส่งสาธารณะได้โดยที่ไม่มีรถประจำตำแหน่งนะคะบางทีการตัดลดงบประมาณเรื่องนี้อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราหันมาสนใจปัญหาด้านขนส่งสาธารณะมากขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นดิฉันจึงเห็นว่าควรมีการพิจารณาลดงบประมาณส่วนนี้ทั้งหมดลดได้ยิ่งมากยิ่งดีหากรถที่จำเป็นสมควรแก่ฐานะก็ให้ย้ายไปเป็นทรัพย์สินของสำนักงานศาลแทนหรือให้เช่าน้อยลงและนำไปใช้ในส่วนอื่นที่จำเป็นค่ะท่านประธาน สไลด์ที่สามค่ะประเด็นต่อมางบประมาณในส่วนค่าก่อสร้างอาคารศาลและบ้านพักค่ะซึ่งมีซึ่งมีการเขียนของงบประมาณแบบรวมกันทั้งในส่วนของอาคารสำนักและบ้านพักในพื้นที่ใกล้เคียงให้แก่ข้าราชการตุลาการที่ต้องรับภาระย้ายราชการหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติงานในพื้นที่ต่างๆซึ่งมีการขอจัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะโดยงบประมาณส่วนนี้มีโครงการเกี่ยวข้องกับบ้านพักของข้าราชการตุลาการทั้งหมดสิบโครงการด้วยกันค่ะได้แก่หนึ่งอาคารศาลแพ่งและศาลอาญามีนบุรีพร้อมบ้านพัก สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทอาคารศาลแขวงสระบุรีและบ้านพักหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านบาทอาคารศาลศาลแขวงปายพร้อมบ้านพักสามสิบแปดล้านบาทศาลจังหวัดนครไทยสามสิบเก้าล้านบาทศาลอุทธรภาคห้าพร้อมที่อยู่อาศัยสามร้อยสิบห้าล้านบาทศาลแขวงพยัคฆภูมิพิสัยพร้อมบ้านพักห้าสิบเอ็ดล้านบาทศาลจังหวัดพระประแดงพร้อมบ้านพักหนึ่งร้อยสิบสองล้านบาทศาลแขวงวัวพร้อมบ้านพักห้าสิบเก้าล้านบาทศาลเยาวชนและครอบครัวหนองบัวลำพูนพร้อมที่พัก สี่สิบจุดแปด ล้านบาทศาลจังหวัดทุ่งสงแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพร้อมบ้านพักกว่า สี่สิบ ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ล้านบาทซึ่งยังไม่รวมถึงค่าควบคุมการก่อสร้างทางงบประมาณข้างต้นนี้เป็นงบผูกพันหลายปีค่ะท่านประธานซึ่งอาจทำให้มูลค่าที่แท้จริงเพิ่มขึ้นจากตัวเลขที่ฉันได้ดิฉันได้อภิปรายถึง สามถึงห้า เท่านะคะท่านประธานพิจารณาแล้วดูเหมือนการมีบ้านพักให้กับข้าราชการตุลาการเป็นเรื่องที่คุ้นเคยในสังคมไทยมาเป็นเวลานานดิฉันเห็นว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นว่าไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่หากในยุคสมัยของเราตอนนี้อาจจะมีความจำเป็นที่น้อยลงค่ะท่านประธานจากเหตุผลที่ฉันได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้ยังไม่นับรวมถึงบ้านพักของข้าราชการตุลาการนั้นมีความเพียบพร้อม โอ อา ใหญ่โตสะดวกสบายกว้างขวางใหญ่โตกว่าบ้านพักของข้าราชการอื่นๆอีกหลายเท่าค่ะเช่นข้าราชการครูข้าราชการตำรวจสภาพย่ำแย่สภาวะจะพังอยู่แล้วนะคะท่านประธานดิฉันไม่ได้เอาภาพขึ้นให้ดูนะคะแต่ท่านสามารถที่จะค้นใน Google ได้ค่ะว่าแฟลตตำรวจสภาพหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะแม้กระทั่งแฟลตรถไฟข้าราชการตำรวจและครูหน่วยงานอื่นๆไม่ได้โดดเด่นอย่างผู้พิพากษาได้ฟังอภิปรายนี้คงรู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่ในใจไม่เป็นไรนะคะที่ฉันเข้าใจเพราะในความเป็นจริงแล้วหลักการที่ทุกคนต้องเคารพคือความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการไม่ว่าจะสังกัดหน่วยงานใดล้วนมีความสำคัญและเท่าเทียมกันค่ะศาลไม่สามารถทำงานตัดสินคดีได้ถ้าไม่มีโจรไปไล่จับผู้ร้ายจริงหรือไม่คะท่านประธานเมื่อเราเห็นข้อมูลกันแบบนี้คำถามต่อไปคือความสมเหตุสมผลในการมีอยู่ดิฉันไม่อาจแน่ใจว่างบประมาณบ้านพักเป็นสัดส่วนเท่าใดของงบประมาณก่อสร้างอาคารทั้งหมดเนื่องจากมิได้ระบุมาค่ะท่านประธานแต่อย่างไรเชื่อว่าเราทุกคนประชาชนทุกคนก็คงได้ประจักษ์เห็นแก่สายตาอยู่ทุกวันจากการเดินทางผ่านไปมาในบริเวณที่มีบ้านพักศาลและตุลาการตั้งอยู่ที่มีความสะดวกเพียบพร้อมหรูหราขนาดไหนเกินความจำเป็นขนาดไหนเหมาะสมแก่สัดส่วนหรือไม่การจะสร้างบ้านพักในแบบดังกล่าวดิฉันเชื่อว่าต้องใช้งบประมาณและค่าใช้จ่ายอยู่ไม่น้อยดิฉันจึงอยากตั้งคำถามว่าความยุติธรรมในความเท่าเทียมนี้เกิดขึ้นแก่ข้าราชการสายงานอื่นหรือประชาชนหรือไม่ค่ะขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะ
พอแล้วครับพอแล้วครับเกินเวลามาเยอะแล้วครับ เกินเวลาแล้วครับ
โอเคค่ะ
ท่านประธานเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมเอ่อขอแปรยติไว้เพื่อที่จะอภิปรายถึงศาลรัฐธรรมนูญครับซึ่งก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า ขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จริงๆควรจะไปอยู่ในมาตราถัดไปนะครับซึ่งเป็นมาตราขององค์กรอิสระ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนี่ก็คงจะคงจะนับว่าเป็นอำนาจตุลาการไม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนที่ผมเตรียม อภิปรายก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมครับของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดโครงการ งบประมาณทั้งหมด สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งน่าเสียดายครับที่เป็นเป็นงบประมาณที่ถูกใช้ไปพลางก่อนแล้วเกือบทั้งหมดเลย แต่ก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ครับเพื่อครั้งหน้าจะได้มีการปรับปรุง คือสิบเอ็ดโครงการเนี่ยเป็นการจัดสัมมนาที่ มีตัวตุลาการเองนั่นแหละไปเป็นวิทยากร ประจำเป็นตัวหลัก อย่างเช่นโครงการแรกครับโครงการเสริมสร้างและพัฒนาองค์ความรู้บุคลากรสำนักสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ก็ต้องไป ไปเสริมสร้างกันข้างนอกครับ เสริมสร้างกันที่สำนักงานตัวเองไม่ได้ พูดง่ายๆคือโครงการนี้เป็นโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนท่านประธาน คือการส่งศาลรัฐธรรมนูญส่งคนของตัวเองไปเรียนที่หลักสูตรของพตสของกกตไปเรียนที่นยปสของปปช ที่วปอที่ หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงของกลาโหมแล้วเขาก็ส่งกลับมาเรียนสลับกันไปทุกปีทุกปีอย่างนี้ผลัดกันเกาหลัง หนึ่งล้านบาท โครงการที่สองท่านประธานเสริมสร้างและพัฒนาองค์ความรู้บุคลากรสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสร้างความเป็นธรรมสู่ประชาชน โอ้โหอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับถ้าท่านไม่ไม่ไปอบรมกันเนี่ยไม่รู้ความเป็นธรรมจะสู่ประชาชนเมื่อไหร่ อันนี้ก็ไปเที่ยวครับสามวันสองคืน ก็สร้าง สร้างองค์ความรู้กันที่สำนักงานตัวเองไม่ได้ โครงการต่อไปท่านประธานโครงการอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยนทปรุ่นที่สิบสองแล้วครับสิบสองปีแล้วครับ เป็นเป็นงานในส่วนของหลักสูตรของวิทยาลัยศาลรัฐธรรมนูญ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญที่มา การได้มาแล้วก็การดำรงตำแหน่งของศาลรัฐธรรมนูญ นี่ งบประมาณเจ็ดล้านสี่แสนบาทครับท่านประธาน เอ่อหลักสูตรนี้แปลกดีนะครับวันปฐมนิเทศเนี่ยคนที่มาพูดเปิดก็คือองคมนตรีครับ มาพูดในหัวข้อการทรงใช้พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญของพระมหากษัตริย์ แล้ววิทยากรที่เหลือท่านลองไปหาดูเอาเองครับผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ หลักสูตรนี้เป็นไงครับไปเที่ยวไหมครับไปไปครับในประเทศ สองสาม รอบต่างประเทศสองรอบ รอบละเจ็ดวัน สองประเทศสองรอบก็สี่ประเทศ เจ็ดล้านสี่แสนบาทท่านประธาน อยากให้ไปดูรายชื่อจังเลยครับรุ่นที่สิบสองแล้วมีใครบ้างที่ไปเรียนไปหา search ดูนะครับไม่ยากหรอกครับ มีเจ้าสัวมีอธิบดีทั้งหลายมีผบทบผบทออะไรทั้งหมดเต็มไปหมดเลย รุ่นที่สิบสองแล้วครับหลักสูตรสร้าง connection ของศาลรัฐธรรมนูญ โครงการต่อไปครับโครงการประเมินผลงานผลการปฏิบัติงานแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนี่ประเมินผลการทำงานของตัวเองนะครับ ประเมินกันที่สำนักงานตัวเองไม่ได้หรอครับต้องไปประเมินกันที่อื่น สองรอบรอบละสามวัน โครงการต่อไปเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและกฎหมายรัฐธรรมนูญสำหรับประชาชนทั่วไป จุดประสงค์คือสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญ หกแสนสองหมื่น บาท ท่านประธานผมว่าเราโหลดรัฐธรรมนูญมาอ่านก็ได้ครับ ถ้าอยากรู้ว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไรนะ โครงการต่อไปโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรศาลรัฐธรรมนูญ อ่ะนี่ก็ไปพัฒนาบุคลาบุคลากรกันที่ต่างประเทศ สองรอบ โครงการสัมมนาเครือข่ายเพื่อเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพทางวิชาการ เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นให้เห็นความสำคัญของศาลรัฐธรรมนูญเขาเขียนอย่างนี้เลยนะครับ หนึ่งล้านบาท ก็ไปเที่ยวกันนั่นแหละครับ อีกอันหนึ่งครับเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมให้กับบุคลากร สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญอ่ะก็จริงๆมันก็คำวนไปวนมาครับทั้งหมดสิบเอ็ดโครงการเนี่ยก็ไปเที่ยวทั้งเกือบหมด ซึ่งผมคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์เลยครับแล้วก็ท่านท่านท่านทำทุกปีเป็นประจำเป็นรูทีนเลย มันไม่ได้มีผลประกอบการที่ดีขึ้นเลยเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยสู่ประชาชน อันนี้ผมฟังแล้วยิ่งงงท่านประธานอีกอีกหัวข้อนึงครับที่ผมคิดว่าจำเป็นจะต้องตัดลดก็คือ ในส่วนของเงินบุคลากรครับงบบุคลากรทั้งหลาย ซึ่งก็เพิ่มขึ้นทุกปีท่านประธาน ปีนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญจะทำรายงานประจำปี ของบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อทำรายงานประจำปีงบประมาณปีสองร้อยหกสิบสี่ เราผมควรจะให้ไหมครับเนี่ยห้าแสนกว่าบาท ทำย้อนหลังสามปีเนี่ย ควรจะเอารายงานปีหกสี่มาให้เราดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วหรือเปล่า อีกอันหนึ่งท่านประธานที่คนตั้งข้อสงสัยครับปีที่แล้วครับผมก็เป็นคนอภิปรายเองนั่นแหละครับเรื่องรถประจำตำแหน่งของประธานศาลรัฐธรรมนูญ Benz S-Class ห้าหกศูนย์ เอ เอ็ม จี คันละแปดล้านกว่าบาท ก็ปีนี้ก็เป็นตาของเป็นคิวของตุลาการอีกแปดท่านครับเพราะว่า รถที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือของเดิมเป็น อี สามห้าศูนย์ เป็น Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ เนี่ยมันใช้มาแล้วจะหกปีแล้ว มิถุนาเนี่ยมันจะครบหกปีแล้ว อีกสองเกือบสามเดือนเนี่ย เพราะยังต้องรีบรีบขอมาก่อนเดี๋ยวมันครบหกปีแล้วมันจะมันจะ ล้อมันจะไม่หมุน แต่เปลี่ยนรุ่นครับเป็น เอส สามห้าศูนย์ ดี Exclusive ก็ยังไม่ถึงหกปีเลยครับก็กล้าของงบประมาณเข้ามาท่านประธาน เราทราบกันดีว่างบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเยอะอยู่แล้วนะครับเก้าท่านเนี่ยใช้งบห้าสิบเจ็ดล้านต่อปี หารตกเฉลี่ยคนละ ห้าแสนสามหมื่น บาทต่อเดือน ยังไม่นับค่ารับรองเบี้ยประชุมอีกปีละ แปดเก้าแสน ประกันสุขภาพอีกปีละ แปดหมื่น บาทต่อคน แต่ทำงานกัน พิจารณาคดีวินิจฉัยกันแค่ปีที่แล้วยี่สิบสี่คดีครับ ถ้าย้อนกลับไปปีหกสิบถึงปีหกสิบห้าที่ผ่านมา รวมกันเฉลี่ยวินิจฉัยแค่สิบหกคดีต่อปี ตกคนละไม่ถึงสองคดีเลยครับปีนึงอะทำงาน ต้องเปลี่ยนรถเฉลี่ยทุกหกปี สิ่งที่มันต้องตามมาด้วยคืออะไรท่านประธานค่าบำรุงรักษาครับคันละ หนึ่งแสน บาทถ้วนทุกคัน ที่ต้องเสียทุกปี เบี้ยประกัน ของประธานเนี่ย เจ็ดหมื่น ของตุลาการ ห้าหมื่น ก็ต้องเสียทุกปี คือ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย บอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถใช้รถได้เทียบเท่ากับตำแหน่งรองรัฐเอ่อรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คือเบนซ์ S เอ่อ เอส สามห้าศูนย์ ดี เนี่ยนะครับซึ่งก็ก็เป็นศาลรัฐธรรมนูญก็เขียนกฎหมายกันขึ้นมาเองนะแล้วผมก็คิดว่ามันไม่จำเป็นเลยแล้วก็ควรจะต้องเอ่อนึกถึงสถานการณ์บ้านเมืองด้วยครับเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านท่านก็จะ จะสบายกันไปไม่รู้ถึงเมื่อไหร่ท่านใช้ปีที่เจ็ดที่แปดทนใช้อีกสองปีคันเดิมเนี่ยมันก็ไม่เสียหายอะไร คนขับรถท่านก็มีผู้ช่วยคอยขับรถท่านก็มี เลขาท่านก็มีผู้ช่วยเลขาท่านก็มี ยังจะต้องเอาทุกอย่างเลย ผมคิดว่า เห็นหัวประชาชนหน่อยครับจะเขียนของงบประมาณอะไรกันเข้ามาครับ ปีหน้าขอให้ปรับปรุงนะครับเรื่องงบสัมมนาแบบนี้ผมคิดว่า มันมันน่าจะถึงเวลาที่จะพอกันได้แล้วครับไอ้งบสัมมนาที่ไปเที่ยวกันเฉยๆปีหนึ่งสี่ห้ารอบเนี่ย ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ